อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 805 สัญญาณเตือนอันตราย ทำเหมือนกับคราวที่แล้วแถวแรกขึ้นไปก่อน ฉินเฟิงประกาศเสียงดังคนแถวแรกรีบขยับฝีเท้าทันที คนพวกนี้ทั้งหมดคือผู้ใช้ ability ที่ฉินเฟิงรวบรวมมาได้ และยังมีบางส่วนเป็นสมาชิกของผู้ใช้พลังในพื้นที่วิลล่า โดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆที่ทำแบบนี้ เพราะในหมู่คนที่กล่าวมาที่น่าห่วงที่สุดคือเด็กๆ เมื่อเป็นลูกของผู้ใช้พลังก็ย่อมมีโอกาสมากถึง 80% ที่จะสามารถปลุกพลังได้ ฉะนั้นหากเด็กๆพวกนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือ เมื่อพวกเขาตายไปมีแนวโน้มว่าพันธมิตรมนุษย์จะได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงสำหรับหน่วยลาดตระเวนและกองทหารรักษาการของเมือง ทั้งหมดประจำการอยู่รอบนอกสุดจัดวางแนวป้องกันอย่างแข็งขัน แก๊งแก๊งแก๊งรองเท้าเหยียบลงบนบันไดเหล็ก เกิดเสียงดังสะท้อนยิ่งปีนสูงขึ้นไปเรื่อยๆหัวใจของผู้คนก็ยิ่งเต้นแรง พวกเขารีดทั้งแรงกายและแรงใจทั้งหมดที่มีปีนป่ายขึ้นข้างบน แต่ลึกๆในใจเกิดความรู้สึกว่าอาจร่วงตกไปได้ทุกเวลา เด็กบางคนร้องไห้น้ำตาแตกพ่อแม่ช่วยอุ้มขึ้นไป ผู้คนข้างหลังเบียดเสียดกันแน่นขนาด ก้มลงมองจากเบื้องบนราวกับภาพลำตัวมังกรดำกำลังแหวกว่ายขึ้นสู่ท้องฟ้าเบื้องบนอย่างต่อเนื่อง แม้แถวหลังที่ทยอยกันขึ้นไปจะเป็นคนธรรมดา แต่หลังได้รับการฉีดยาปลุกพลัง พละกำลังพวกเขาเพิ่มพูนขึ้นเป็นอย่างมาก บันไดนี้แม้ยาวแต่สามารถปีนป่ายขึ้นไปได้ในอึดใจ ในเวลานั้นเองช่วงปลายขอบสีดำของช่องว่าง มิติกล่องใบหนึ่งผลบอออกมาพลุไฟที่ถูกผูกติดไว้ปะทุแสงสีแดงขึ้นทันที หลายคนหลบหนีเอาชีวิตรอด คิดแต่อยากจะออกไปจากที่นี่เร็วๆ ผมตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ขณะเดียวกันสีหน้าของผู้ใช้พลังเองก็แปรเปลี่ยนไป นั่นเพราะควันไฟสีแดงมันสื่อความหมายถึงสัญญาณเตือนอันตราย ปัจจุบันไม่มีใครสามารถใช้พลังสมาธิได้ ดังนั้นไม่ทันรู้สึกตัว บวกกับเสียงตึงตังของชาวเมืองที่กำลังอพยพ และฉินเฟิงที่วุ่นอยู่กับการจัดระเบียบทำให้ไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในระยะไกลออกไป แต่เมื่อปรากฏควันไฟสีแดง พวกเขาก็ตื่นตัวทันที พรึบพรึบพรึบ ร่มชูชีพขนาดใหญ่กางออกสัญญาณด้านนอกแจ้งให้ผู้ใช้พลังตระหนักว่ามีบางอย่างกำลังมา ฉินเฟิงยกโทโข่งในมือแหกปากเสียงดัง ใครที่ยังไม่มีอาวุธรีบไปหยิบปืนซะเตรียมพร้อมรับศึก ฉินเฟิงหยิบกล้องส่องทางไกลที่เขาเคยเก็บได้จากร้านขายอุปกรณ์รุ่นระดับต่ำขึ้นมาจ่อตามองค์ไกลออกไป ตัวเขา หนิงซิน กวนฉาน และหลี่หยวนซานยังมิได้จากไปทันที แต่ยืนอยู่บนตึกสองหลังในมุมที่ต่างกัน ช่วงเวลานี้ เมื่อทั้งสี่ยกกล้องส่องทางไกลขึ้นมอง ทั้งหมดค้นพบถึงความผิดปกติทันที ท่ามกลางป่าคอนกรีตเสริมเหล็กในเมือง ปรากฏกองทัพสัตว์ร้ายกำลังหลั่งไหล ตรงเข้ามาอย่างกระทันหัน ไม่ดีแล้ว ฉินเฟิงยังไม่รู้ว่าสัตว์ร้ายพวกนี้ถูกดึงดูดเพราะพลังงานที่ไหลเข้ามาจากช่องว่างมิติหรืออะไรกันแน่ แต่เมื่อวานไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ระหว่างนั้นเองกล่องใบหนึ่งตกลงบนดาดฟ้าตึกของฉินเฟิงพอดี ฉินเฟิงเตะฝาด้านบนสำรวจสิ่งที่อยู่ข้างใน และพบว่ามันเป็นปืนใหญ่มือ ปืนใหญ่มือชนิดนี้ถูกวิจัยและจัดสร้างโดยกลุ่มเฟิงหลี วัสดุถือว่าเป็นของเลเวล G ทั่วไป แต่พลังที่แท้จริงกลับสามารถปลดปล่อยออกมาได้ในระดับเลเวล E อันที่จริงนี่เป็นอาวุธของกลุ่มเฟิงหลีที่ไม่สามารถเผยแพร่ต่อสาธารณชน นั่นเพราะหากอาวุธชนิดนี้กระจายออกไปมีแนวโน้มว่าจะส่งผลกระทบต่อตลาด บีบผลประโยชน์ของผู้อื่น เว้นแต่ฉินเฟิงจะไปถึงเลเวล S เขาจะไม่มีทางใช้วิธีการโหดเหี้ยมแบบนี้เด็ดขาด เนื่องจากทำแบบนั้นเท่ากับเป็นการเพาะสร้างศัตรูนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตามฉินเฟิงคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดี คลิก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  ฉินเฟิงประกอบมันเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว เสร็จสมบูรณ์ในเวลาไม่ถึงครึ่งนาที หนิงซานที่อยู่ข้างฉินเฟิงมองไปยังการเคลื่อนไหวอันราบรื่นนี้ด้วยแววตาตกตะลึง คุณก็มาเอาปืนไปด้วย จำเป็นต้องใช้มันป้องกันตัวในเวลาสำคัญ ฉินเฟิงโยนปืนให้แก่หนิงซิน ส่วนตัวเองเร่งติดตั้งไรเฟิลซุ่มยิงระยะไกลที่ทรงพลังอีกกระบอกอย่างรวดเร็ว แต่ครั้งนี้ใช้เวลาเกือบ 2-3 นาที เมื่อติดตั้งเสร็จสิ้นก็แนบใบหน้าลงกับสโคปเล็งไปในระยะไกล เปรี้ยง แม้จะใส่ที่เก็บเสียงไว้แล้ว แต่ตัวปืนยังคงระเบิดเสียงอันคมชัด ภายในกล้องส่องทางไกลของหนิงซิน ตำแหน่งหว่างคิ้วของสัตว์ร้ายตัวหนึ่ง ถูกเจาะเป็นรูในพริบตา จากนั้นปรากฏหมอกเลือดพุ่งออกมาทางด้านหลังศีรษะมัน ดวงตาของหนิงซินเบิกกว้าง แม่นยำจริงๆ ต้องรู้นะว่าตอนนี้ไม่สามารถใช้พลังสมาธิได้ ดังนั้นทุกการยิงปืน ล้วนอาศัยประสบการณ์ที่สั่งสมมาในอดีต และความคุ้นเคยกับมันถึงจะยิงถูกเป้าหมายได้ ซึ่งนั่นหมายถึงในกรณีระยะใกล้ แต่ที่เพิ่งยิงไปนี้ระยะห่างอย่างน้อยมากถึง 2,000 เมตร หากไม่ใช่เพราะหนิงซินมองผ่านกล้องส่องทางไกล ด้วยระยะห่างขนาดนี้เขาไม่สามารถเห็นสัตว์ร้ายกำลังเคลื่อนไหวได้ด้วยซ้ำ ระหว่างกำลังอึ้งในใจฉินเฟิงที่อยู่ด้านข้างลั่นไกอีกครั้ง โผโล สัตว์ร้ายอีกตัวหมอบลงกับพื้น ฉินเฟิงเวลานี้ขมวดคิ้วแน่นนิ้วเขาสับไกเสียงดัง คลิกคลิกคลิกระเบิดยิงไม่หยุดยั้ง นี่ไม่ได้หมายความแค่ว่าเขาแม่น แต่ยังตีความได้ว่ามีสัตว์ร้ายบุกเข้ามาเยอะเกินไป อาศัยความสามารถของคนคนเดียวแม้มีจำกัด แต่อย่างน้อยยังช่วยถ่วงเวลาได้ หลังจากพวกสัตว์ร้ายได้กลิ่นเลือดในอากาศ มันก็เริ่มชักฝีเท้าถอย คลิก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  เสียงลั่นไกแทบดังออกมาพร้อมๆกัน หากไม่ใช่เพราะหนิงซินยืนอยู่ข้างๆฉินเฟิง คอยมองเหตุการณ์ผ่านกล้อง เขาคงสงสัยว่าฉินเฟิงยิงกระสุนเปล่า ทว่าสี่แยกที่ห่างออกไปนับพันเมตร บัดนี้ได้กลายเป็นแอ่งเลือดอย่างสมบูรณ์ มีร่างสัตว์ร้ายมากกว่า10 ตัวนอนแน่นิ่ง กระหน่ำสัตว์ร้ายจากทุกสารทิศก็ยังคงก้าวประชิดเข้ามา จนในที่สุดสัตว์ร้ายพวกนี้ก็ถูกค้นพบโดยผู้ใช้พลังที่เฝ้าอยู่รอบนอก พวกเขารู้สึกประหม่า ตึงเครียดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สัตว์ร้ายพวกนี้แม้ความแข็งแกร่งไม่สูงนักระดับพอๆกับงูพิษเขียวก่อนหน้านี้ เลเวลอยู่ในช่วง GF มากสุดไม่เกิน E ในความเป็นจริงบริเวณพื้นที่โซนนี้ เดิมเคยเป็นอาณาเขตของราชันเสือแดงที่เคยต่อสู้กับฉินเฟิงแต่เพียงผู้เดียว แต่เนื่องจากการตายของมัน ประจวบกับมีบรรยากาศแปลกปลอมเล็ดลอดเข้ามาจากช่องว่างมิติ ส่งผลให้สัตว์ร้ายตัวอื่นๆถูกดึงดูดมาที่นี่ อย่างไรก็ตามในส่วนของสัตว์ร้ายตัวใหญ่ พวกมันกลับทำตรงกันข้ามยังไม่กล้าเข้ามา มีเพียงสัตว์ร้ายขนาดเล็กเท่านั้น ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะอย่างหลังไม่อยู่ในห่วงโซ่อาหารของราชันเสือ ในขณะที่จำพวกแรกยังหวั่นเกรงกลิ่นของราชันเสือ ยังไม่มั่นใจว่าราชันเสือตายแล้วจริงๆหรือไม่ เพราะเรื่องนี้เองทำให้ฝ่ายมนุษย์พอมีเวลาได้หายใจบ้าง กระนั้นเมื่อไม่ได้รับการสนับสนุนจาก ability หรือกำลังภายในความแข็งแกร่งของคนเหล่านี้ ชวนให้อดกังวลไม่ได้จริงๆ ปัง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  เสียงอาวุธปืนดังขึ้นเป็นชุดยิงถูกสัตว์ร้ายบางตัว จนกลายเป็นรูพรุน เลือดเจิ่งนองไปทุกที่ เพียงแต่ว่าสัตว์ร้ายพวกนี้ก็ว่องไวไม่แพ้กัน ฝูงลิงกลุ่มหนึ่งปีนป่ายขึ้นไปตามอาคาร แม้พวกมันอ่อนแอแต่ยังครอบครองสติปัญญาระดับหนึ่ง อาศัยจุดบอดหลบเลี่ยงสายตาของผู้ใช้พลัง บุกมาถึงยอดตึกได้ในที่สุด กี้ลิงน้อยคำรามเกาะหมับลงบนร่างผู้ใช้พลังคนหนึ่งอย่างแรง แล้วจับเขาโยนลงจากตึกสูงทันที ชายผู้ใช้พลังกรีดร้องลั่นตัว เขาไม่มีร่มชูชีพหรือเครื่องร่อนเวหา ฉะนั้นไร้การควบคุมในอากาศอย่างสิ้นเชิง โผโลบังเกิดเสียงหนักทึบชายคนนั้นร่วงกระแทกลงกับพื้น ร่างแปรสภาพเป็นพายเนื้อเละเหลวในพริบตา ผู้ใช้พลังบนอาคารหลังนั้นตกอยู่ในความชุลมุนทันที เดิมพวกเขาคอยสกัดยิงจากระยะไกลเลยไม่ค่อยหวาดกลัว แต่เมื่อจู่ๆมีสัตว์ร้ายจำนวนมากบุกเข้าถึงตัว ก็ทำอะไรไม่ถูกปล่อยการป้องกันทำให้สัตว์ร้ายบางส่วนหลุดไปถึงจัตุรัสกลาง กระโจนเข้าใส่ฝูงชน ปากกระบอกปืนของฉินเฟิงเล็งไปยังอาคารที่ห่างออกไปและ เปรี้ยง ลิงตัวหนึ่งที่กำลังยืดอกเชิดหน้าชูคอ ถูกกระสุนฉินเฟิงเจาะกะโหลกทันที ปัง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  กระสุนนัดแล้วนัดเล่าถูกยิงออกไป ใช้เวลาไม่ถึง 30 วินาทีลิงที่อยู่บนดาดฟ้า อาคารฝั่งตรงข้าม ถูกระเบิดหัวไม่มีหลงเหลือ ตอนที่ 806 สังหารอย่างบ้าคลั่ง ผู้ใช้พลังบนยอดตึกได้รับการช่วยเหลือในที่สุด อย่างไรก็ตามในจุดประจำการอื่นๆ เกิดการปะทะกับสัตว์ร้ายทุกสารทิศ วากยิงมันยิงพวกมัน ช่วยด้วย เดิมพวกเขาเป็นผู้ใช้พลังที่แข็งแกร่ง หากไม่เกิดมิติทับซ้อนขึ้น พวกเขาที่อาศัยอยู่ในเมืองฉงโหล ทุกคนล้วนมีเลเวลระดับ DC ขึ้นไปทั้งสิ้น แต่ตอนนี้พวกเขาแทบจะกลายเป็นเหยื่อของสัตว์ร้าย ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของพวกมันได้เลย ในบรรดากองทัพสัตว์ร้าย ปรากฏหมาป่าตัวหนึ่งว่องไวโดดเด่นสะดุดตา มันกระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็วก้าวนำตัวอื่นๆ เห็นได้ชัดว่านี่คือราชันสัตว์ร้ายเลเวล E ครอบครองความสูงอย่างน้อย 5 เมตร ลำตัวยาวถึง 7 เมตร หากเป็นในโลกภายนอกตัวมันไม่นับเป็นสิ่งใด แต่ตอนนี้กลับขึ้นเป็นนายเหนือหัวของทุกชีวิต แล้ว ราชันหมาป่าอ้าปากเผยฟันแหลมๆที่ท่วมไปด้วยเลือดออกมา เอี้ยวหัวกัดผู้ใช้พลังคนหนึ่ง อาศัยเพียงแรงกัดนี้รุนแรงจนเหลือทิ้งไว้เพียงขามนุษย์สองข้างในที่เกิดเหตุ ราชันหมาป่ากลืนร่างผู้ใช้พลังลงท้องโดยการขยับปากเพียงไม่กี่ครั้ง หมาป่าตัวอื่นๆกระโดดข้ามแนวป้องกันตรงเข้าแข่นฆ่าชาวเมือง ฝูงหมาป่าสีเทาดุร้ายสังหารมนุษย์ไปหลายคน ฉีกถึงกัดกินทั้งอย่างนั้น เศษซากชิ้นส่วนมนุษย์กระจัดกระจายเป็นจำนวนมาก ฉากดังกล่าวเต็มไปด้วยเลือดและกลิ่นอายของความตาย ฉินเฟิงเติมกระสุนปืนใหญ่ยกแขนขึ้นเล็งเป้าไปยังตำแหน่งทางแยก หวืออ เสียงกรีดอากาศหวีดหวิวลูกปืนใหญ่ยิงออกจากปืนใหญ่มือของฉินเฟิงขอบข้ามตึกรามโค้งเป็นวงในอากาศร่วงตกลงกลางสี่แยกในระยะไกลออกไปบรึมเสียงระเบิดดังกึกก้องแผ่นดินทั้งเมืองสั่นสะท้านไปพร้อมกับมัน เห็นได้ชัดว่าประสิทธิภาพของปืนใหญ่นี้รุนแรงเพียงใด ฮู้ฮู้ หมาป่าสีเทาหลายตัวถูกแรงระเบิดของฉินเฟิงสังหารจนตาย อีก 2-3 ตัวได้รับบาดเจ็บสาหัส เหลือเพียงราชันหมาป่าที่คล่องแคล่วว่องไว สามารถหลบเลี่ยงแรงระเบิดนี้ไปได้ คู่ดวงตาอันไร้ปราณีกวาดวูบตรึงลงบนร่างฉินเฟิง รีบบอกให้พวกเขาถอยออกไปช่วยยิงสนับสนุนด้วย ฉินเฟิงตะโกนเสียงดัง ช่วงเวลานี้ในหัวใจของหนิงซินบังเกิดความสับสนอยากจะเชื่อ หากย้อนเวลากลับไปได้ เขาขอเป็นคนแรกที่ปีนบันไดจากไปดีกว่า แทนที่จะอยู่ที่นี่ หนิงซินอดไม่ไหวตะโกนอย่างร้อนรน จะให้ถอยได้ยังไงยังเหลือชาวเมืองอีกมากมายทิ้งพวกเขาไม่ได้ แม่มันเถอะรีบสู้เร็วเข้าฆ่าสัตว์ร้ายพวกนั้นลงซะ หนิงซินตะโกนแต่พบว่าในชั่วพริบตาเดียวฉินเฟิงที่เคยอยู่ข้างกายเขาบัดนี้หายวับไปแล้ว กวาดตามองหาอย่างเร่งรีบเมื่อก้มลงไปข้างล่าง พบกับร่างร่างหนึ่งกำลังเปิดใช้งานเครื่องร่อนอยู่ ที่แท้เป็นฉินเฟิงกระโดดลงจากยอดตึก เครื่องร่อนช่วยพยุงฉินเฟิงพุ่งตรงเข้าหาราชันหมาป่า แล้ว ราชันหมาป่าคำรามสวนจากนั้นสับฝีเท้าดูเดือดทั้งตน ทั้งร่างเหยียบย่ำไปตามกำแพงตึก มองไกลๆราวกับมันกำลังบินได้ทว่าในสายตาฉินเฟิง การกระทำของมันไม่ต่างจากตั๊กแตนกำลังกระโดด เขาสามารถใช้เท้าเดียวเหยียบย่ำมันจนตายได้หนึ่งคนหนึ่งสัตว์ร้ายปะทะกันเหนือยอดตึกหลังหนึ่ง ผู้ใช้พลังบนตึกสูงทั้งหมดต่างเฝ้ามองฉากนี้ด้วยดวงตาเบิกกว้าง หัวใจของพวกเขาเต้นครึกโครม ปฏิเสธไม่ได้ว่าฉินเฟิงคือมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขา หากฉินเฟิงตายหรือพ่ายแพ้ในการต่อสู้สำหรับพวกเขานั่นไม่ต่างจากการถูกทิ้งระเบิดลูกใหญ่ ฉินเฟิงสวมปืนใหญ่มือข้างซ้าย ส่วนมือขวากุมมีดกษัตริย์ครามสีดำสนิท ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเรียบรื่นอย่างไม่มีใครเทียบได้ วูส เครื่องร่อนบนหลังของฉินเฟิงหดกลับทันที นี่ทำให้ฉินเฟิงไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้อย่างอิสระในอากาศ ขณะเดียวกันการปิดใช้งานเครื่องร่อนทำให้ร่างของเขายิ่งทิ้งตัวลงอย่างรุนแรง พุ่งเข้าเผชิญหน้ากับราชันหมาป่าอย่างรวดเร็ว ก๊าซ ราชันหมาป่าอ้าปากกว้างคล้ายกับว่าต้องการกลืนฉินเฟิงลงไปในคำเดียว ฉินเฟิงยกมือขวาขึ้นมีดกษัตริย์ ครามกวาดเล็งไปที่ปากของราชันหมาป่า ฟัฟ มีดกษัตริย์ครามยามสัมผัสถูกฟันแหลมและเหงือกเปียกชื้นของราชันหมาป่า กลับสามารถกรีดไปตามแนวเดิมอย่างไม่ยากเย็น คมแหลมเชือดเฉือนลึกเข้าไปข้างในทันที ฟูบบ ฉินเฟิงปรับท่าลงจอดในอากาศสองเท้าทิ้งน้ำหนักย่ำลงกับพื้นด้วยพละกำลังมหาศาลของเขา ขณะเดียวกันบนท้องฟ้าราชันหมาป่ายังคงลอยอยู่กลางอากาศ หากมองจากมุมข้างจะพบว่าร่างของมันนิ่งงันไร้การเคลื่อนไหว ทว่าหากรับชมจากมุมหน้าจะพบว่าร่างของราชันหมาป่าถูกผ่าแยกเป็นสองซี่ ในห้วงเวลาไม่ถึงลมหายใจเดียวร่างที่หยุดนิ่งในอากาศของราชันหมาป่า ในที่สุดก็ทิ้งตัวลงเลือดสาดกระจายบนพื้นดิน เพียงพริบตาจิตวิญญาณของผู้คนถูกปลุกเร้าขวัญกำลังใจทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว นายพลฉิน นายพลฉิน สังหารราชัน สัตว์ร้ายได้แล้ว ผู้ใช้พลังต่างโห่ร้องยินดีราวกับพวกเขาได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ อย่าเพิ่งดีใจไปรีบกลับไปโจมตีเร็วเข้าอย่าปล่อยให้สัตว์ร้ายพวกนั้นหลุดเข้ามาวิ่งพล่านอีก ปกป้องผู้คนและรีบล่าถอยไป เร็วเร็วเร็วรีบเดินเร็วเข้า ชาวเมืองที่ยังอยู่ไกลจากบันได ขอให้ออกจากแถวมาก่อนแล้วไปซ่อนตัวในอาคาร ฝูงชนที่อยู่ชายขอบจัตุรัสบัดนี้ตกอยู่ในความอลหม่าน แต่มนุษย์เหล่านี้ไม่สามารถหลบหนีออกไปไหนได้ พวกเขาไร้เส้นทางหลบหนี เพราะทุกหนแห่งเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย พวกเขาถูกล้อมแล้ว บนบันไดสวรรค์ชาวเมืองหลายคนได้ยินเสียงปืนใหญ่ของฉินเฟิง เมื่อพื้นดินสั่นสะเทือน บันไดก็พลอยสั่นตามไปด้วยผู้คนส่งเสียงกรีดร้องตื่นตระหนก บางคนถึงขั้นตกจากบันได แต่ช่างน่าสงสารที่ไม่มีใครสนใจ พวกเขาทั้งหมดวิ่งสุดฝีเท้าโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แออัดกันขึ้นไปข้างบนอย่างบ้าคลั่ง เพราะพวกเขาตระหนักดีว่าเบื้องหน้าคือทางออกสุดท้าย และคนที่ออกไป สามารถมองเห็นทิวทัศน์ภายนอกได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใช้ Ability Level B คนแรกที่ก้าวออกมา หลังข้ามผ่านอาณาเขตของมิติทับซ้อน หวนคืนสู่มิติของตนเอง ทั้งคนทั้งร่างของเขาก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง พลังสมาธิสามารถปลุกเร้าได้อีกครั้ง อักษรรูนกลับมามีชีวิตชีวา บันไดสู่สวรรค์สุดหรูด้านนอกทำให้เขาบังเกิดความรู้สึกราวกับได้ขึ้นสวรรค์จริงๆ ข้างบนกับข้างล่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นี่ช่วยให้คนคนหนึ่งได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความหมายของสิ่งที่เรียกว่ารอดชีวิต เพียงแต่ว่าภายในมิติทับซ้อนนรกเบื้องล่างบรรยากาศ คุกรุ่นราวกับถูกต้มในหม้อเดือด บันไดกว้าง 30 เมตร สามารถปล่อยคนให้ออกมาได้ 50 คนในทุกๆ 1 วินาที นาทีเดียวสามารถช่วยชีวิตคนได้มากกว่า 3,000 คนหรือ 30,000 ใน 10 นาที อย่างไรก็ตามในเมืองฉงโหลมีพลเมืองทั้งหมดกี่คนกัน ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามีคนรอดอยู่มากแค่ไหน ตลอดทั้งจัตุรัสกลางบัดนี้แน่นขนาดคาดว่ามีอย่างน้อยนับ 100,000 คน แต่เวลานี้สัตว์ร้ายได้ล้อมรอบพวกเขาแล้ว ล่าถอยพวกเราต้องถอยแล้ว ไอ้บ้าเอ๋ย พวกแกมัวชักช้าอะไรอยู่รีบปีนขึ้นไปเร็วเข้า หยุดพูดได้แล้วรีบหนีก่อนเร็ว ผู้ใช้พลังคำรามด้วยความโกรธสั่งการให้คนธรรมดาล่าถอยออกไปจากชายขอบจัตุรัส แต่ก็ไม่สามารถเพิ่มความเร็วได้เลย ฉินเฟิงยืนอยู่ไล่เดินไปตามแนวขอบฝูงชน ไล่สังหารสัตว์ร้ายอย่างเมามัน ฝีเท้าของเขาว่องไวมากเป็นไปไม่ได้ที่จะมองตามด้วยตาเปล่า เส้นทางใดที่เขาก้าว ดังเกิดกระแสลมกันโชกแรงเส้นทางใดที่เขาผ่านเหลือทิ้งไว้เพียงซากศพของสัตว์ร้าย กระนั้นอาศัยเพียงกำลังของฉินเฟิงคนเดียวยังถือว่าน้อยเกินไป ณ ขณะนี้ประชาชนกลางจัตุรัสได้หลบหนีออกไปได้แค่เศษ1/3 ทว่าวงแนวป้องกันของมนุษย์หดหายไปเรื่อยๆ สัตว์ร้ายเริ่มประชิดและทวีจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกสัตว์ร้ายสามารถสลัดแนวป้องกันกระโจนเข้าหาฝูงชนได้ทุกเมื่อ ช่วงเวลานี้เพียงพริบตาเดียวมีหลายชีวิตถูกเก็บเกี่ยวไป อาร์คฉินเฟิงทั้งร่างท่วมไปด้วยเลือด ยกแขนข้างสวม ปืนจักรกลยิงกวาดไปอีกทางสองเท้าขยับไหว เข้าแขนฆ่าศัตรูทั้งหมดในสายตา